นะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับนูสเกมนะครับ <coughs> วันนี้เราอยู่ใน map สามสองหนึ่ง Blast off Simulator นะครับ วันนี้ผมมีความฝันว่าผมอยากจะบินไปนอกอวกาศและ ผมก็เลยมาอัดเกมนี้ยังไงล่ะ เกมนี้หนึ่งเลยนะครับเขาก็จะให้เรา เอ่อ เอาน้ำมันไปเติมเอ่อ เอาน้ำมันไปเติมใส่ยานอวกาศของเราอันนี้นะครับ ผิดบ้านแฮะ บ้านผมอยู่ไหน เอ้า บ้านไหน บ้านไหน ผมจำได้ว่าผม บ้านผมหายไปไหน บ้านฉัน บ้าน ที่บ้านผมว่าเปล่าใช่ใช่ใช่ เกมนี้ก็คือ เริ่มมาเขาก็จะให้เรา เอา ฟูลสคอปนะครับ ไปเติมน้ำมัน เขาจะให้เรามาดูดน้ำมันนะครับ ดูดน้ำมันให้เต็มยี่สิบเลย ดูด ผมอยากได้เครื่องเนี่ยผมไม่มีอ่ะ ผมไม่มีอ่ะ ผมไม่มี ผมจะกลับมาทำไมเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นอัปเดตสองแล้วนะครับผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะเกมเนี้ย เกมที่ผมคิดว่าผมน่าจะเล่นได้ยาวๆนะ เพราะดูแล้วเป็นเกมที่สนุกดี นี่ก็คือที่เติมน้ำมันหรือเปล่า ใช่ด้วย ทำไมนี้เป็นอันเนี้ย รอด้วยจรวด ไปเลย ไปเลย พี่ เอาจริงดิ reset จรวดก่อน เอา reset ไงอ่ะอ๋อนี่ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับการเล่นเบื้องต้น ผมดูราคากระเป๋าดีกว่า เย้ได้กระเป๋าใหม่แล้ว ดูดกันต่อเถอะ จูด ผมดีใจมากนะครับที่เรามาถึงสามสิบซับได้ตอนนี้ก็ สามสิบสี่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่ เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อยากคุยอะไรกับผมก็แชทมาที่คอมเมนต์นะ ถ้าผมมี Discord เมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะ ทิ้งลิงก์ Discord ให้นะตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีสิผมทิ้งลิงก์ไม่เป็นหรอก เฮ้ยผมจะต้องเอาเครื่องนี้มาให้ได้เลยไม่ว่าจะอัดสักกี่ อี พี ผมก็ต้องเอามาให้ได้ เฮ้ย ผมมีความฝันว่าผมจะบินได้ล่ะ ผมจะออกไปนอกอวกาศ พี่ตูนบอกว่าอยากเห็นคนไทยทุกคนบินได้ ผมก็จะบินไปนอกอวกาศเอาซะเลย Teleport to pad นี่เติมน้ำมัน ผมว่าห้าสิบไม่พอหรอก เดี๋ยวผมไปดูไอ้นี่ก่อน ที่จรวดจรวดซื้อจรวดซื้อจรวด ร้อยบาทเลยเหรอ งั้นผมไปเลยกัน ไปเลยไปเลย ห้า two two one go เย้ ไปเลย หมดแล้วอ่ะ อย่างน้อยเลย กด reset แล้ว โอเคเราก็ได้ตังค์มาแปดสิบสามบาทนะครับ ผมต้องไปซื้อเครื่องดูดเครื่องดูดซื้อเครื่องดูด เกือบลืมเลยว่าเราต้องซื้อเครื่องดูด ใช่เราจะได้ดูดได้ไวขึ้น เฮ้ยผมขออีกนิดนึงไม่ได้หรอ อีกนิดนึงเองขออีกห้าสิบแล้วกัน อีกนิดนึงไงเราจะได้แบบเราไปซื้อเครื่องดูด ราคาหนึ่งร้อยเลยไงครับมันก็จะได้ คือผมขาดอีกสิบสิบสิบเจ็ดบาท แล้วก็มาดูดใหม่กัน เกมนี้ก็เป็นเกม simulator ที่ผมว่าสนุกนะ ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ ใต้อะไร ผมเรียกไม่ถูกสิ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ทักมาก็ได้นะครับ ถ้าอยากเล่น Among Us ด้วยก็ได้นะ แต่เรายังไม่มี Discord นะ เราคุยกันไม่ได้ เราคุยกันไม่รู้เรื่องนะเซ่ <laughs> มีความสุขกับการดูดน้ำมันนะครับ ช่วงนี้ก็ยาวๆนะ ผมก็ลงคลิปไม่ค่อยบ่อยมากเพราะว่า ก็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 บางครั้งผมก็ไปต่างจังหวัดบ้างอะขี้เกียจตัดคลิปอะนะ ผมขี้เกียจตัดคลิปอะ โอเคนะ ผมก็ขี้เกียจตัดคลิป ผมก็เคยบอกหลายคลิปแล้วล่ะ ก็ขอให้คลิปนี้มีคนดูเกินสามสิบซับเอ้ยสามสิบคนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีคนดูเกินสามสิบครั้งเมื่อไหร่นะ เกินยี่สิบ ยี่สิบครั้งก็บอก เกินยี่สิบครั้งเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัด part ที่สอง ให้เลย โอเคไหมครับ โอเคนะ โอเคนะ ถ้าคลิปนี้มีคนดูเกินยี่สิบครบยี่สิบครั้งนะ ผมจะมาอัดคลิปที่สองให้นะ เรามาทำสัญญากันนะ โอเคไหม โอเคไหมครับท่านผู้ชม ถ้ายินเสียงฝนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าบ้านผมฝนตกอะนะ นี่ดูทีละสองอย่างรวดเร็ว เราก็จะได้ทรัพยากรที่คุ้มค่านะครับ ดูสิอย่างไวเลยอะ ดูสิครับท่านผู้ชม มันจะไวอะไรขนาดนี้ ผมดูดมาสักร้อยหนึ่งกัน นี่นะดูดดูดดูด อะไร remove player from other set คืออะไรอ่ะ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ ใครรู้ช่วยบอกกันด้วยนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ นี่คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ บูสเหรอครับ บูสเหรอ โอเค เราไปต่อเลย ผมจะต้องขึ้นไปตรงก้อนเมฆให้ได้เลย two one two เย้ นี่นี่น้ำมันน้ำมัน น้ำมันเราจะหมดแล้ว เฮ้ย ผมจะถึงไหม ผมจะถึงไหม ถึงแล้ว โอ้โห โชคดีจริงๆเลยนะครับ น้ำมันร้อยหนึ่งก็ถึงแล้วอ่ะ เย้ เย้ เราต้องขึ้นทางไหนเอ่ย เอาทางนั้นเหรอ สงสัย น่าจะใช่ ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ ทางนี้แหละ ทางนี้แหละ ขึ้นไป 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 อีกนิดนึง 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 อ่า easy dude well done you have reached the very เออผมอ่านก็ไม่ค่อยออก ว้าว กลับไปที่แพทกันเถอะ ว้าว ได้ก้อนเมฆแล้ว ก้อนเมฆ โอ้ ตายอย่างอนาถ โอเค ถ้าผมตายแล้วผมต้องเล่นใหม่เหรอ ไม่ใช่หรอก ถ้าผมตายผมก็แค่ต้องไป แอดบ้านใหม่เหรอ ไม่ต้อง โอเคนะครับ เรามาซื้อ backpack กันเถอะ อืม backpack ผมเอาร้อยหนึ่งก่อนแล้วกัน ผมว่าเราซื้อที่ดูดน้ำมันดีกว่านะครับ ใช่ไหม ซื้อที่ดูดน้ำมันดีกว่า เพื่อความรวดเร็วนะครับ เนี่ยดูดอย่างไวเลย ที่ดูดน้ำมันอย่างกระดูดไฟฟ้าครับ อย่างกระเสียงกระแสไฟฟ้าเนี่ย อืม กลับไปที่แพท โอเคเดี๋ยวผม ผมลืมไปผมต้องซื้อจรวดนี่นะ ไปซื้อจรวดกันเถอะ โอ้โหยเขายกดวงจันทร์มาตั้งหลังบ้านเลย แป๊บนึงแป๊บนึงผมมองไม่ผิดใช่ไหม ผมจะเก็บตังค์ซื้อให้ได้เลยสักตัว ห้าพัน โอ้โหห้าร้อย พันห้าผมเอานี้กัน เราต้องเก็บตังค์ให้ได้เลย เราจะเก็บตังค์ให้ได้เลยนะครับ ก็ไอตัวนั้นถ้าเรากดเราจะได้ก็คงจะเป็นคลิปหน้านะครับ กว่าเราจะได้อะนะ เพราะห้าพันผมทำในคลิปนี้ไม่ได้หรอก ตอนนี้ผมมีตังค์แค่ห้าสิบแปดบาทเองอะ ดูดิ ไอตัวดูดน้ำมันให้อัตโนมัติอะ ผมคงไม่ได้คลิปนี้หรอก เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนผมเก็บน้ำมันได้สัก หือผิดบ้าน พอเราเก็บน้ำมันได้ไม่ต้อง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  เอ่อพอเราเก็บน้ำมันได้สักพันหนึ่งแล้วมาเจอกันอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนใจแล้วนะ <coughs> ผมเปลี่ยนมาเก็บน้ำมันให้ได้ห้าร้อยสิบพอนะ เพราะว่าผมไม่มีตังค์ไปซื้อ อุปกรณ์ที่ดีกว่ามาทำให้ผมแบบ ว่าช้านะ ช้ากว่าผมจะเก็บได้แต่ละทีอ่ะ มาเราไปเริ่มกันเลย ด้วยจรวดลำใหม่ เริ่มสิ ไม่เริ่มเหรอ นั่น นี่นี่นี่ เป็น six five four three two one go ว้าว ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปแล้วนะครับ น้ำมันเหลือสามร้อยกว่าเราถึงข้างบนไหมเนาะ ผมว่าไม่น่าถึงนะ ไม่น่าถึงนะ หรือถึง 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 หรือไม่ถึง หรือถึง ยังไง ยังไง ยังไงครับ จังหวะนี้ ยังไง ยังไง ถึง
ก็ว่าแล้ว
ตก จรวด ผมตกเลยอ่ะ ได้ตังค์มาพันสี่ผมว่าผมไปซื้อแบ็คแพ็ค อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ร้อยยี่สิบหรอ เอาร้อยยี่สิบ ผมเรามาดูที่ดูดก่อนนะ เอ้ยผมไปดูจรวดก่อนกัน Rocket Shop ร้านขายจรวดถูกๆสักที่ไหน พันหนึ่ง แต่ผมว่าน่าจะถูกกว่าของจริงนะ ของจริงก็น่าจะแพงแพง โอ้ยอันนี้ก็พันหนึ่ง อย่างแพงเลยครับ ผมบอกเลยแต่ละอย่างนี่แพงมาก มันก็ไม่น่าแพงขนาดนั้นหรอก มัน เป็นที่งบเราไม่พอเฉยๆอ่ะ ถ้างบเราพอผมก็ว่าน่าจะ easy นะครับ ดูบ้านผมสิ บ้านเล็กๆ มีก้อนเมฆยิ้ม แล้วก็มีจรวดด้วยนะครับ ฟังเสียงดีๆสิ ผมว่าเหมือนแบบเสียงกระแสไฟฟ้าอะไรสักอย่าง ผมว่านะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอน เอ่อ เอ่อ เราเจอกันอีกทีตอนน้ำมันพันหนึ่งเลยนะคราวนี้ผมไม่เปลี่ยนแหละ
นี้น้ำมันผม
บ๊ายบายครบพัน ถึงพันแล้วผมแถมให้ ผมแถมให้สองร้อยนะ ไป เราไปเริ่มกันเลย เออเออ eight seven six five four เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยจรวด
เน็ตหลุด
กลับมาแล้วนะครับ กับความมึนงงเมื่อกี้นะครับ ผมถึงกับงงนะครับ น้ำมันมันก็เอาไปนะครับ โอ้ย เซ็งเลยอ่ะผมต้องมานั่งเก็บน้ำมันใหม่อีกแล้วอ่ะ อย่างเซ็งอะครับ อย่างเซ็งเลยอะ
มีคนอยู่แดง
ตอนนี้ก็
ไปไม่ได้
มืดแล้วนะครับ พอดีผม แคสเกมเสร็จผมก็กินข้าวแล้วก็อาบน้ำนะครับ มันก็มืดแล้วอ่ะ โอ้ผมอัดช่วงแรกไปมันก็มืดแล้ว
อ้าว อุ้ย
ก็ต้องเข้าใจกันหน่อยนะครับ
อุ้ย
ดูดน้ำมัน ดูดน้ำมันแล้วครับ เมื่อกี้เสียงน้องผมนะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะไปแคสเกมกับ ยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆนะครับ ถ้ามีโอกาสนะ ไป เราพร้อมแล้วนะครับ นี่ eight seven six five four three two one go นี่นี่นี่ผมได้ตังค์แล้วเยอะมากเลย ว้าว ว้าว มีจรวดใครไม่รู้อยู่ตรงนั้นด้วยครับ ว้าว น้ำมันหนึ่งพันนี่ ไม่รู้สิ ผมว่าก็เยอะนะ พันกว่ากว่าผมว่าเยอะนะ อุ้ย คลิปนี้ผมอาจจะซื้อตัวหุ่นยนต์ได้นะ แต่เราเก็บไว้ซื้อคลิปหน้าดีกว่านะครับ คลิปหน้าเปิดมาเดี๋ยวก็เราจะซื้อตัวหุ่นยนต์เลยนะ ตื้อดึด ตื้อดึด ตื้อดึดตื้อดึด ตื้อดึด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 โอ้ย จะถึงแผ่นสีม่วงอยู่แล้ว ถ้าถึงนี่ผมตะลึงเลยนะ ถึงบอกถึงบอก เอ้า เฉยเลย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ผมนี่อึ้งเลยอะ อะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมครับ คือแบบ อยู่ดีๆมันก็ ไม่ได้เฉยเลยอะ โอ้โห เราอดไปข้างบนเลยอะครับ โอ้โห จบแล้ว จบแล้ว โอ้โห ผมนี่อย่างเซ็งเลย เราสาขึ้นไปได้แล้ว โอ้โห โอ้ย เซ็งจริงๆ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พอสมควรแก่เวลานะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขกับคลิปนะครับ คลิปหน้าจะเกี่ยวกับอะไรก็มาคอยดูกันนะครับ